อันดับที่สาม High Side Lad คือคนนี้เนี่ยผมอยากจะให้แม่งเป็นแบบเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะ เพราะว่าด้วยความกากและความแบบอ่าลองฟังดูนะฮะ คาร์ลตัน ลาฟรอย มันเป็นเหมือนโอตาคุฮีโร่คล้ายๆกับมิสมาเวลเนี่ยแหละครับ และด้วยความเชี่ยวชาญด้านการค้นข้อมูล ไอ้หมอนี่ก็สามารถ search จนรู้ตัวจริงของสปีดบอลหนึ่งในสมาชิกทีม New Warrior และพอรู้ปุ๊บ มันก็ไปขู่สปีดบอลว่า ถ้านายไม่ยอมให้ฉันเข้าทีมแล้วก็ฉันจะแฉให้หมดเลยว่าตัวจริงของนายคือใคร เจอแบบนี้นะครับ ทุกคนก็ต้องยอมรับหมอนี่เข้าทีมแม้ว่ามันจะไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยก็ตาม พอได้เข้าร่วมทีมซูเปอร์ฮีโร่บทบาทของ High Side Lad ก็จะคล้ายๆกับพวกทีมติดต่อสื่อสารนั่นแหละครับ แต่ด้วยนิสัยกวนตีนที่ชอบคุยโมโอ้อวด แถมยังทำตัวเป็นมนุษย์รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ เช่น พอเพื่อนออกไปทำภารกิจแล้วเกิดความผิดพลาด ไอ้หมอนี่ก็จะออกมาวิเคราะห์ว่า เอ้ย จริงๆ แล้วเนี่ยนายควรจะเลี้ยวซ้ายมากกว่าเลี้ยวขวานะ ซึ่งแน่นอนว่าความเห็นหลังจากการเกิดเหตุเนี่ยไม่ช่วยในการต่อสู้หรือแก้สถานการณ์ในขณะเกิดเหตุเลย แถมเพื่อนร่วมทีมหลายคนก็ยังรู้สึกรำคาญมันอีกด้วย ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เพราะในเวลาต่อมาไอ้หมอนี่แม่งก็ยักยอกเงินของ Avengers เอาไปทำชุดใหม่ให้ตัวเองใส่อีก เรียกว่าเป็นภาระของแท้ และนี่น่าจะเป็นตัวละครที่คนอ่านหมั่นไส้ที่สุดคนหนึ่งเลยล่ะครับ